มือใหม่ต้องรู้เลือกพื้นที่ปลูกยางอย่างไร ครูพิศมัยมีวิธีการที่จะมาแนะนำอันแรกก็คือถ้าเราอยากจะปลูกยาง เรามีพื้นที่หรือว่าเราวางแผนว่าเราอยากจะมีสวน เพื่อว่าในอนาคตข้างหน้าของเราเราจะได้มีรายได้จากการทำสวนยาง อันแรกคือที่ควร จะมองก็คือสภาพพื้นที่ของเรานะคะเราจะเลือกที่ราบ หรือที่เนินเขา ถ้าที่ราบเนี่ยง่าย เราก็สามารถที่จะเลือกได้เลยแต่ถ้าเป็นที่เนินเขาเราต้องมาดูก่อนนะคะว่าความลาดเทเป็นอย่างไร ถ้าความลาดเทมาก เราจะไม่ให้เกิน35องศานะคะแต่เดี๋ยวนี้ก็ปลูกสูงกันลาดเทกันมากค่ะ ทำให้ จะมีผลตอนปฏิบัติงานนะคะคิดดูสิคะว่าที่เป็นภูเขาเลยไปกรีดยางนะไม่ใช่ธรรมดานะคะถ้าคนธรรมดาทำไม่ได้เลยค่ะ ทีนี้ ถ้าเป็นความลาดชันตั้งแต่15องศานะคะ เราก็จะให้ทำขั้นบันไดนะคะทำเป็นขั้นบันไดนะคะเพื่อว่าเวลาเดินก็เดินสะดวก แล้วก็ป้องกันดินชะล้างพังทลายด้วยค่ะเดี๋ยวนี้สภาพแวดล้อมเขาใส่ใจมากเลยนะคะเกี่ยวกับพวกนี้ มีมาตรฐานต่างๆที่จะมาบังคับ ให้กับประเทศเรานะมีเยอะมากค่ะถ้าเราทำไม่ได้ประเทศผู้ ซื้อเขาก็จะไม่ซื้อค่ะอันนี้ก็มีนะคะจะต้องเป็นมาตรฐานด้วยนะคะและทีนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือดินในสวนเราเป็นดินอย่างไรเป็นดินร่วนจะต้องเป็นดินร่วนนะคะดินร่วนปนเหนียวหรือว่าดินร่วนปนทรายก็ได้ค่ะถ้าเราอยากรู้ว่าดินเราเป็นยังไงก็ให้เอาดินมาผสมกับน้ำแล้วเราก็บีบดูนะคะถ้ายังอยู่ในมือเรานะหรือว่าออกมาเงี้ยมีดินออกมาแสดงว่าเป็นมีสภาพเป็นดินเหนียวใช้ได้ค่ะอันนี้ก็คือจะทำให้ดินของเราเนี่ยพอปลูกแล้วต้นยางเขาชอบค่ะอยากรู้ไหมคะต้นยางชอบอะไรอีกแล้วก็พอ ดินเหนียวแล้วทีนี้จะต้องดูสิว่าหน้าดิน เราลึกหรือเปล่า ถ้าหน้าดินมีชั้นหินอัดแน่นอยู่ข้างล่างเนี่ยปลูกได้ช่วงแรกค่ะพอต้นยางโตมา ก็จะเกิดอาการตายจากยอดนะคะ เพราะว่ารากไม่สามารถจะแทงลงไปข้างล่างได้อันนี้สำคัญนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือดินต้องมีการระบายน้ำดีถ้าระบายน้ำไม่ดีเนี่ย ยางไม่ชอบเพราะว่าน้ำท่วมขังเนี่ยก็จะทำให้ต้นแคะแกร็นโตได้แต่ไม่ดีค่ะ สิ้นเปลืองค่าใช้จ่ายมากนะคะเลือกพื้นที่ดีแต่แรกก็จะทำให้เราสามารถที่จะ ได้สวนยางที่ดีแล้วก็อีกอย่างนึงที่สำคัญคือ ยางชอบความเป็นกรดอ่อนค่ะก็คือ pH 4.5 ถึง 5.5 ตัวนี้นะคะจะทำให้ต้นยางโตดีไม่ชอบดินด่างถ้าแถวๆเรามีภูเขาหินปูนก็ให้หลีกเลี่ยงนะคะอย่าลืมค่ะต้องปลูกอะไรที่ต้นยางต้องการนะคะถึงจะได้ผลผลิตดีรายได้ดีอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครูพิศ